เฮ้ย โอ้ไม่เอาแล้ว
<laughs> อะไร
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ยิมจะทำเซตอาหาร
ครับทำอะไรบ้างครับ
มีหลายตัวมีมีดมีขนมปัง
ขนมปังมีอะไรอีก
ไข่ด้วย
ไหนไข่
นี่
อ๋อ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ต้นหอมใหญ่
อันนี้หอมใหญ่
ขนมปัง
ขนมปัง มะเขือม่วงหรือเปล่า
มะเขือม่วง
มะเขือม่วง
เห็ด
แฮด
ไข่
ไข่โอ้ย
พริก อันนี้อะไรอ่ะ
ผักกาดขาว
กาดขาว
อันนี้ เหมือนมะระหรือเปล่า
มะระ
เออ
โอ้ยหิวจังเลย ยิมมีอะไรให้ข้ากินไหม
อ่ะ
เชฟ
เฮ้ยเหมือนเพื่อนๆไดโนเสาร์จะหิวนะ น้องยิมมีอะไรให้ไดโนเสาร์กินหรือเปล่า ทำอาหารให้ไดโนเสาร์กินแล้ว
โอเค
อ่ะต่อไข่ครับ ไข่สุกแล้วเพื่อนๆหิว3ตัวเลย
สามตัว
เออ อ่ะอ่ำอ่ำอ่ำ
อร่อยไหม
อ่ำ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 อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อย
อร่อย
อ้าวเหลืออีก2ตัว2ตัวยังไม่ได้กินเลย ฮะมีอะไรบ้าง
เห็ดอร่อยไหม
เอาเห็ดก็ได้เอาเห็ดทอดนี่ครับทำการปาดเห็ดลงไป ชุบ เอื้อ
ต่อไป
ต่อไปทำอะไรดี
เอาไป กระทะหรือเปล่า
ในกระทะโอ้ยในกระทะมีหอมนี่
<laughs>
ฮะ
ต่อไปอันนี้
อ่า
สุกแล้ว
อ้าวสุกแล้ว อ่ะ
กิน
กินเอาตัวสีฟ้ากิน อิ่มแล
อ้ร่อยไหม
ว อิ่มแล้วอ้าวเหลือตัวสีม่วงตัวสีม่วงยังไม่ได้กินเป็นลมลงไปแล้ว ตัวสีม่วงมีอะไรเหลือบ้างครับ พ่อค้า
ขนมปัง
เอาขนมปัง
มากินเลยค่ะ
กิน
ยังกินยังเพื่อนๆกินยังเพื่อนๆ
อิ่มยังเพื่อนๆอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว เย้
ไปหาของมาให้น้องหน่อยนะอยู่ตรงชั้นสีดำหน้าบ้านโอเคไหมโอเค เลื่อนออกมา
เฮ้ย โอ้ไม่เอาแล้ว
<laughs> อะไร
ไปแล้ว
อะไร
โอ้ไม่เอา
นะ
โอ้ตุ๊กแก โอ้ ตกใจหมดเลย โอ้ ผมตกใจหมดเลยอ่ะ
ตุ๊กแก ไหน
ไหนอะมองไม่เห็นเลยอะ
เอาอะไร
มอง
ฮะ
เขี่ย
ไม่เห็นหน้าเลยอะ
มีมันอยู่ในนั้นแหละ
มันอยู่ในนั้นเหรอเดี๋ยวนะนี่ไงเห็นไหม
ไหน
ข้างหน้าเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยข้างหน้าเนี่ยตัว
น้องยิมไม่กลัวเหรอครับ
ตลก ยังไม่กลัวครับ
ไม่กลัวตุ๊กแกเหรอ
แกเลย
เออพ่อเตรียมวิ่งแล้ว
แกเนี่ยเขาอยู่เฉย
คุณต้อง
ฮะ
ๆเขาอยู่เฉยๆใช่อุ้ยนี่ไง
ตุ๊กแกเหรอ โอ้โห
โอ้ ใจ
โอ้
ใจ
ฮะ
ไม่เอาแล้ว
ตุ๊กแก
เออ น้องยิมมาเนี่ย
ผมไม่เอาแล้ว
น้องยิม
โว้
ประตูบ้าน
ตกใจหมดเลยเมื่อกี้
ไปไกล
เออ
ตุ๊กแก
ๆออกไปทางนู้น ไปเข้าบ้าน ตกลง
มันไม่
ตุ๊กแก
มา
ออก
เนี่ยมันตัวใหญ่เลยอะ
เออ
ตกลงมาผมวิ่งเลยนะ
น้องยิมน้องยิมวันนี้ เขากลัวเขาไม่กล้ามาออกเขาไปแล้ว
นี่ไง
เขาไปยัง
จิ้งจก นวาครับนวา
ว้า
นวาครับจิ้งจกอ่ะ
จิ้งจกใหญ่ไปยัง
พ่อกับพ่อจิ้งจกพ่อ
ไปแล้ว
ฮะ
กับพ่อจิ้งจกตัวเล็ก
เออจิ้งจกใหญ่
โอ้ ผมก็นึกว่าตุ๊กแกของเล่น
ฮะ
นึกว่าตุ๊กแกของเล่น กำลังจะจับออกเลยเห็นมันลืมตาปึ้ง
แต่ว่าตุ๊ก
ไม่เอา
ลืมตาด้วยเหรอ อ่ะโอเคไป
มี
มันมีอีกตัวหนึ่งไหมเนี่ย
ตัวเดียวแหละ อ่ะเข้าบ้านเข้าบ้านปิดประตูเดี๋ยวมันมา
ติดตามให้น้องยิมได้ครับบ๊ายบาย